นะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการสมัครเรียนเนาะวิธีการสมัครเรียนคือเราจะใช้เมลนะคะ หรือว่า YouTube เราจะเรียนผ่านทาง YouTube เนาะอ่ะทีนี้นะคะ อันดับแรกเลยให้ท่านเช็คนะคะ เข้ามาตรง Google ก่อนนะคะ ให้ท่านเช็คนะ มุมขวามือนะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ เมลของท่านจะอยู่ตรงนี้ ส่วนที่1นะ ต้องตรงกันทั้งสองส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 ก็คือตรงนี้เนาะนะคะที่จะเป็นเมลนี้นะเป็นเมลเดียวกันนะคะ ส่วนที่2นะคะให้ท่านพิมพ์คำว่า YouTube นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะคำว่า YouTube ตรงนี้อ่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกเลยนะคะอ่ะนะคะ พอท่านได้แบบนี้แล้วเนาะให้ท่านคลิกตรงนี้เลยนะคะ หน้าแรกเลยเนาะคลิกเข้าไปนะคะนะคะ จากนั้นให้ท่านสังเกตมุมขวามือนะคะ ที่ลุงเอาเมาส์ชี้นะคะ ให้ท่านคลิกเลยนะคะหนึ่งครั้ง จากนั้นมาที่ setting นะคะ มาที่ setting ใครที่ทำผ่านคอมพิวเตอร์เนาะหรือว่าถ้าแท็บเล็ตจะต้องถ้าสมมุติท่านทำผ่านมือถือนะคะ ให้ท่านคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะเขาจะมีลูกศรต่อให้ ถ้าใครนะคะที่ทำผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่างๆ iPad ต่างๆเนี่ยนะคะ ให้ท่านมาคลิกตรง setting นะคะ setting ตรงนี้คลิกหนึ่งครั้งนะคะ ท่านก็จะได้เมลนี้นะคะ เห็นไหมเมลนี้เลยนะคะ เมลนี้นะคะ เมลนี้นะคะต้องตรงกับเมลนี้นะคะ เห็นไหมสองตัวนี้ต้องเป็นเมลเดียวกัน ถ้าสมมุติว่า Google เป็นเมลหนึ่ง YouTube เป็นเมลหนึ่งท่านจะเข้าไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเมลที่ท่านใช้สมัครนะคะ ต้องเป็นเมลเดียวกัน เพราะว่าลุงใช้งานผ่าน YouTube การเรียนการสอนเราผ่าน YouTube เนาะเป็นลิงก์วิดีโอนะคะ ผ่าน YouTube นะคะอ่ะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ